มา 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 ล็อกมา มา มากินหญ้ากินเร็วๆ เอา เร็ว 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 ล็อก เอา
ปั๊บ
มาเสียง
บ่เข้าเด้นั่น บ่เข้าเด้นั่น เออ เข้า
ใส่ไว้จ้ะ เอาลงหันละ นอนรถ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
โอ้ย ตายข้อรถ
ล้มลงเลย
โอ้โห แน่นอนแต่ว่า
ข้อรถเด้อ อย่าว่าตาย
ไอ้หนุ่มเพื่อชีวิตครับพี่น้อง ไปจังไดมาจังไดก็จังงัวกินหญ้า เกี่ยวไม้กินบ่ หรือปล่อย
ตามธรรมชาติ
ปล่อยตามธรรมชาติ
ปล่อยตามธรรมชาติ มันไปกินของมันแม่นบ่ จักมื้อแล้วที่มันไปกินหญ้า ประมาณ 2 มื้อ มันเป็นจังได อาการมันซึม
หน้าเหลืองนี่ก็ย่างตำหน้าตำหลังเลยล่ะ
โอ้ คือเมา คือคนเมานี่แหละ เมา ย่างตำหน้าตำหลัง เป็นจักตัว
เป็นสองตัวนี่
สองตัว งัวน้อยนี่
แม่นครับ
โอ้ กำลังเป็นตาแพง หนุ่มน้อยเนาะตัวหนึ่ง แล้วก็สาวน้อยตัวหนึ่ง อยู่บริเวณใด อยู่จุดนี้อยู่บ่ หรืออยู่หม่องอื่น
อยู่พุ้นครับ อยู่หม่องอยู่
อยู่ทางพุ้น บ่ฮู้จักบ่ว่าเขาเจ้าฉีด
ก็บ่รู้เลยครับ
บ่รู้
ก็เกี่ยวไปให้มันกินแน่ แล้วก็มันก็กินเอง
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าฉีด ก็เลยไปเกี่ยวแน่
แม่นครับ
แล้วก็เอาไปเลี้ยงแน่เนาะ
ครับ
มันก็กิน มันผิดสังเกตบ่ คือเห็นทีแรก
มันก็ขี้
มันเมา มันหยังหมู่นี่ล่ะว่าติ
แม่น แล้วก็ลุกขึ้นก็ย่างต่ำผู้ไว้ไว้ไปโลดเนี่ย
เออ แล้วก็เลยไปถามเขาเจ้าบ่ว่าฉีดยาบ่หรือจั่งใดบัดนี้
เขาเจ้าก็มาบอกมื้อใหม่พี่
โอ้ มื้อใหม่
แม่น
โอ้โห สมมัวเกียบงัวเฮาตาย <laughs> จังมาบอกนำก้น
ลองมึงซะก่อน
ครับ
มันสิผ่านบ่
ครับ ไอ้หนุ่มเพื่อชีวิตพี่น้อง สิฮ้องเพลงหยังล่ะงานนี่
เต้ยโศกตัว
เต้ยโศก
เพิ่นขอเต้ยโศกเด้
<laughs> โอ้ย เอา ตอนนี้ถามหมออยู่เนาะ
แม่นครับ หมอก็มาได้บ่
สมหยังมานี่
ต้องถามหมอเพิ่นครับ เพิ่นสม
เป็นพ่อสมหลอดแม่นบ่
แม่นครับ
พ่อเพิ่นสมหลอดพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขาเอา โอ้ ถ้าเกิดหยังขึ้นนี่ เสียหายหลายแสนเลยครับตัวนี้ อนาคตพ่อคุ้มฝูงพี่น้อง ลูกหลอด แล้วก็สาวน้อยตัวนั้นนี่ สมโตหรือสมหลอดตัวนั้น
สมหลอดครับ
สมหลอด สมหลอดคือกัน
แม่นครับ
โอ้ ปกตินี่เขาก็เลี้ยงอยู่นำไฮ่นำนาจั่งซี้บ่ตลอด
แม่นๆ
บ่ได้ขึ้นบ้านจักเทื่อแม่นบ่
แม่นครับ
ครับ
นอกจากมันลักเมือ
นอกจากมันลักเมือ
เผลอมันไปสองเที่ยแล้วเนาะ
บ่ ขึ้นฮอดบ้าน
แม่น
เออ ไอ้หนุ่มเพื่อชีวิตครับพี่น้อง ไลฟ์สไตล์เพิ่น เอาซุ้มตัว ตอนนี้เขามีงัวอยู่จักตัว
มีหกครับ
มีอยู่หกตัว ซุ้มตัวใหญ่เห็นบ่เป็นหยังบ่ บ่มีอาการหยังบ่
ก็ธรรมดาอยู่ครับ
ก็บ่เป็นหยังหลายแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าตัวน้อยนี่ออกอาการหนัก แต่ว่าเหลียวเบิ่งตัวนี้ สองตัวนี้ก็คือจังบ่ปานใด
ไว้อยู่นี่แต่ว่าตัวนี้มันฟื้นไวอยู่นี่
ฮะ บ่
แต่ว่าตัวนั้นที่หน้าเหลืองนี่ให้จังซั่นแหล้ว ตาลอย
เป็นบ่ห่าว
แม่นๆ
เป็น
อ๋อ สิเบิ่งฮู้จักโลด
เป็นซึมๆ เนาะ สังเกตเบิ่ง
คันอาการมันหนักขึ้นหนักขึ้น มันเข้าป่าเลยเด้ พวก
เตรียม
บัดนี้ตัวอื่นก็สิซนต่อไปเลยนะ แบบ
ตัวหนึ่งโซ่ละซ้ำเลย
ซ้ำเลย
เออ
คือซ้ำเลย บ่ออกมาหาหมู่ คือไปตายหน้าโลด
ครับ เตรียมตัวตาย <laughs> ผมอ่านพ้อเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดงัวที่กินสารพิษหรือว่ากินยาฆ่าหญ้าอิหยังพวกนี้ ง่ายๆ ครับ อุปกรณ์ที่เฮาฮู้จักที่แรกว่างัวเฮากินนี่ เพิ่นว่าฮะ ถ่านครับ ถ่านไฟ ถ่านดำๆ นี่ล่ะ ถ่านหุงข้าวนี่ล่ะ ตำครับ ตำละเอียดละเอียด แล้วก็ละลายน้ำให้กินประมาณ 15 ถึง 20 ช้อนครับ ที่แรก ที่แรกๆ เด้อครับพี่น้อง เพื่อถ่านครับ ผงถ่านมันสิไปดูดซึมสารพิษครับ สารพิษในลำไส้เขาออกมาได้ประมาณหนึ่ง ก็สิซอยได้หลายเติบครับ ถ่านดำๆ นะพี่น้อง เป็นการแก้ไขเบื้องต้นครับอันนี้ แล้วก็การรักษาต่อมาก็คือฉีดยาครับ จั่งใดก็ต้องได้ฉีดครับ ถ้างัวกินพวกสารพิษพวกนี้ พวกยาฆ่าหญ้า พวกสารพิษอิหยังก็ตาม ยานี่ต้องได้ฉีดครับพี่น้อง หมอเพิ่นกำลังมาครับนะ เดี๋ยวสิคุยกับหมอเพิ่นอีกจักหน่อยครับผม
ยาตัวใดล่ะเขาใส่นี่ ไกลโฟเซตบ่
จักแล้ว นั่นเด้ แป้งอันซึมมันว่า ชนิดอันซึมลงนะ
ฮะ
ได้กิน
ไกลโฟเซตบ่
แม่นตัว ตัวนี้กับสีคือกันนี่ก็ได้
อ๋อ อันนี้คุณหมอนะครับเด้อ เพิ่นมารักษางัวให้ ต้องได้ถามก่อนบ่ครับว่าฉีดยาที่เขาฉีดยานั่นเป็นชนิดใด ต้องได้ถามก่อนบ่
ก็ถามเนี่ยนั่นแหละครับ
<laughs> มันต่างกันบ่ ตัวยาที่ใช้รักษา
ฮะ
มันต่างกันบ่กับ
มันก็ความรุนแรงของยานั่นล่ะ
โอ้
บางตัวมันรักษาบ่ได้ซ้ำ
ครับ คือกินแล้วรักษาบ่ได้
มันรุนแรงครับ
รุนแรงก็คือแล้วแต่วาสนา
ครับ
ส่วนมาก ถ้าอาการรุนแรงก็บ่รอด
บางอันนี่ลำไส้เปื่อยพุ่น
ครับ
รุ่นนั้นนี่คือ แต่อันธรรมดานี่บ่ คือพอแก้ได้ ตามพวกไกลโฟเสตพวกนี้พอฟื้นอยู่ ได้อยู่
บักล็อก
เอาคล้องเลย คล้องเลย
เออ
ล็อก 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 มาพี้เร็ว
เอาต้นไปเลย
มันบ่ถึงนี่แล้วล่ะ
ดึงส้นไปใส่กรงไม้
ต้นถึงครับ ต้นถึง
ล็อก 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 อ้าว
เกี่ยวเลยครับ เกี่ยวเลย
มานี่ มานี่เลย มานี่เลย มานี่เลย
เอาต้นใหญ่
เอาต้นใหญ่
ตายดิมึง มานี่ เร็ว ล็อก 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
เอา ไหลมาไปนี่
ไป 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 ล็อก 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 มา มา มา
ตีดากมัน
หนีเด้อ หามันแล่น
ไปตีดากมันซะ
มา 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 มา
ไปตีดากมัน ไอ้จีนแล้วเป็นคนดึงนั่น
ไว้มันตีดิ มา ล็อก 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 มา บักหลา มา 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 คนหนู มา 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 เร็ว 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 มา เร็ว เร็ว
มันแล่นผ่านเจ้าของหนีบอีเด็ดเด้อ
มา ล็อก ล็อก ล็อก
ไป ดึงไป เชือกบ่ไหล
ดึงไป เชือกค่อยดึงไป
ล็อก
บ่แม่นมันใหญ่แล้วบ่ มันพอได้แล้วบ่
บ่
ต้องจำเขาแล้ว
มา ล็อก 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 มา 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 มา
ตกน้ำ
นะ นอนลงเร็ว นอนลง ล็อก นอนลง
สองดอก สองดอก
ซะ อย่าบอกซะ อย่าบอกซะ
เออ เรียบร้อย จักเข็มหน่อยหมอ
สองครับ
สอง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอา เอา มีแฮงแล้ว
ล็อก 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 ล็อก
ยาหยังก็หมอฉีดให้นี่ เป็นยาแก้แพ้บ่
ปล่อยมัน ปล่อยมัน
โอ้โห ยาแก้แพ้กับยาบำรุง โอ้
โอ้
หาวรองๆ อยู่ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง หาวอยู่นี่ เอิบ
นั่น เอาพี่บาดนี้ มันสิมาพี่ สาปอนมา เออ ให้การ เอาต้นไม้นี่ มันโดนแล้ว
ตามึงอะนะ
สรุปว่าฉีดสองตัวบ่ค่ะ
สองตัวนี่แหละ เฮ้ย ลำยอง
มาพี่ มาพี่ ฮะ มาก่อน
ดึงสนเชือกไป หากกไม้พุ้น สนเชือกยาวๆ นี่ ดึงสนเชือกมันไป
มันยาก ข้อยจะซ้อมมึงอยู่นะ ลำยอง ลำยอง อย่าดื้อเด้
เอา เอา โอ้ย
มันเฮ็ดบ่วงมันน้อยโพด เฮ็ดบ่วงใหญ่โพด
ขาบ่ถือ
มันก็รอดคอมันตัว
ไปไหม
ซ้ำนี่แม่นี่
มันลีโตนงัวมั้ง มันไปปลดเชือกออกจากคองัวมั้งครับ
เอาไหม ใช้ไม้กล้องเลย
เบิ่ง เบิ่ง
ล็อก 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 ล็อก
เดี๋ยว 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 มันอยู่กับไอ้มันก่อน
ม่วน ทางดังใช่แล้วบาดนี้
มา ล่างออกแค่หนามึง มาเร็ว มา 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 ล็อก ล็อก มา มากินหญ้ากินเร็วๆ เอา เร็ว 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 ล็อก เอา
ปั๊บ
มาเสียง
บ่เข้าเด้นั่น บ่เข้าเด้นั่น เออ เข้า
ใส่แบบนี้จ้ะ เอาลงหันละ นอนรถ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
โอ้ย ตายข้อรถ
ล้มลงเลย
โอ้โห แน่นอนเลยว่ะ
ข้อรถเด้อ เดี๋ยวว่าตายกันจากขยะเด้อ
อย่าดิ้น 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 เดี๋ยว โอ้ มึงได้ปากมาแต่ไสวะ เฮ้อ ปากอันนี่มึงนี่
เด้อ เด้อ เด้อ
พูดน่ะ ตาเรียกแม่นแม่นอยู่บ้านนี่ โอ้ มึงนี่ อย่าปากอีกละ มันเมื่อยเห็นบ่นี่ กูก็ฮ้อนสิเมื่อยตายเลย
<laughs> มันเมื่อย บ่แม่นกูเมื่อยบ่
มึงดู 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 โอ้ เพิ่นสิฉีดยาให้ เบิ่ง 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 โอ้ มึงสิตายเด้อ คันบ่ฉีดยานั่น
แก้เขา ไอ้แก้เขา ขอ
เนี่ยหรอบ่
เออ เกี่ยว
ปล่อย
ตายบาดนี่
อีลำยอง ลุกไป ลุก
คือคนกินยาอันฆ่าตัวตาย ไปล้างท้องท่าน อ้วนบาดนี้
โอ้ เพิ่นนั่นบ่กล้าจับมันล้มลง
ที่กระตือตาย
ฉีดยาแล้วก็ยากแนวหนึ่ง ฉีดแล้วยาก <laughs> ยากเอาเชือกออกบัดนี้ โอ้ เหี่ยแตกเหี่ยแตนดังเสิร์ดดังเสย
มาเบิ่งดู ไปดู เบิ่ง เฮ็ดแม่มันหยังอยู่นี่ มันคุยอยู่นี่ โอ้ย นั่น เตะปากกู
<laughs>
เบิ่ง เบิ่ง
ดีดพร้อม
นิ่งไว้ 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 ไป ตามสบายมึงบัดนี้ นี่กินไทยแลนด์เลยเว้ย
เอาปิดท้าย ไอ้หนุ่มเพื่อชีวิตเพิ่น
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้า
มีงัวสิมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นพ่อคุ้มฝูงเนาะ ชื่อว่าจั่งใดก็บ่ ชื่อว่าจั่งใดก็เพิ่นนี่
คำผานครับ
บักคำผาน
แม่น
<laughs> จังใดจังตั้งชื่อว่าบักคำผาน
ก็บ่รู้คือกัน
เออ มักว่าติ
เห็นเขาฮิตกันนี่ก็ในหนังนะ
ว่า เพลงกำลังฮิตบ่ตอนนั้น
แหลมยโสธรเนาะ
เพลงไอ้มนต์แคน บักคำผาน
เออ ยืนเท่ๆ นะจ๊ะ หมอนเนี่ย มาท่ามึงลุง
เอา ไอ้หนุ่มเพื่อชีวิตเพิ่นมีพ่อคุ้มฝูง รอๆ สิมาปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ อันนี้ ที่ต้องขายออกเพราะว่าน้องกับแม่เพิ่นก็ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวสิมาทับมาโคมกันอยู่ในฝูง เดี๋ยวสิเป็นประเด็นอีกพี่น้อง อายุประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปี ประมาณนี้แหละพี่น้อง สูงก็ประมาณ 147 48 ครับผม ฮ้องไว้เท่าไหร่ก่อน
50,000
50,000 เนาะ
เออ ต่อรองได้
50,000 ต่อรองได้ เอา ผู้ใดมักพ่อคุ้มฝูง ราคาพอฟังพอเลี้ยงครับ 50,000 ยังต่อได้อีกอยู่
เออ
พ่อคุ้มฝูง อันนี้ยังดีเนาะครับเนาะ บ่มีตำหนิหยัง บ่มีถกมีถอน 50,000 เด้อพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้ เบอร์โทรนี่ เดี๋ยวผมสิขึ้นให้ครับ อยู่หน้าจอเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นออกมาทงมาทาครับ โทรศัพท์ก็บ่ได้พก มีแต่เพื่อชีวิตครับ อยู่นี่ <laughs> ก็เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ให้ มักกะจั่งมาเว้ามาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่งครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แบบทุลักทุเลนี่แหละพี่น้อง เอา อุตส่าห์เบิ่งเอาครับ แบบบ่มีบท บ่มีสคริปต์ บ่มีอิหยังครับ มุนเล่ๆ มื้อนี้ก็ได้ มาเบิ่งอาการงัวเพิ่น กินยาฆ่าหญ้า กินหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้าว่าซั่น ก็เลยได้คุยกับเพิ่นว่าเพิ่นสิปันสิแบ่งครับตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปทับแม่ทับน้อง เป็นกรรมมาเวรอีก ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ เปิด 50,000 นะครับเด้อพี่น้องตัวนี้ เอา เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ